สวัสดีครับพบกับเกษตรฮันเตอร์นะครับผมวันนี้ก็จัดส่งนะครับตอกติวและตอกเนื้อนะครับผม ลืมนับกี่คู่และสิบกว่าคู่นี่แหละมั้งนะครับผม ก็มาว่ากันด้วยเรื่องเส้นตอกนะครับเส้นตอก อ่า สำหรับบางท่านนะครับที่บอกว่าทำไม ทำไมใส่เส้นตอกน้อยจังนะครับผมก็คือประมาณ ของผมนะครับจะใส่ข้างข้างละประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้านะครับผมไม่ตายตัวนะ มันมันทำไมคือแพงเส้นตอกแถวสัน จริงๆนะครับผมก็อยากจะบอกนะครับว่าอ่าเส้นตอกเนี่ยมันสูตรผมนะ มันก็ใส่ได้ประมาณนี้ครับผมถ้าเป็นสูตรผมเนี่ยใส่เยอะกว่านี้ เสียงมันจะไม่ออกนะครับ อันนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับขนาด การทำตอกคู่นึงเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับขนาดแกนขนาด เส้นตอกความกว้างของใบเส้นตอกนะครับว่า มันกว้างเยอะมันก็ใส่ได้น้อยนะครับผม นะครับผมก็มันสูตรผมอะมันมันก็ไม่มี มันก็ใส่ได้แค่นี้แหละถ้าใส่เยอะกว่านี้มันจะสั่นไม่ออกนะครับ จริงสั่นไม่ออกจริงเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าใส่เยอะกว่านี้ใช่ไหม อัตราไอ้ความกว้างของการสวิงเส้นตอกมันจะน้อยลงนะครับผมเส้นที่อยู่ข้างในนะ มันจะสวิงน้อยลงกว่าเดิมทำให้เสียงไม่ออกนะครับอันนี้เรื่องจริงนะเรื่องจริง บอกว่าเส้นตอกผมว่าไม่ได้แพงหรอก ไม่ใช่ว่าจะใส่สามสิบเส้นสี่สิบเส้นห้าสิบเส้นยิ่งเยอะยิ่งดีมันไม่ใช่นะฮะ ไม่งั้นก็ไปดู ที่รดน้ำมนต์หลวงพ่อนะครับผม ที่เส้นตอกมัดเป็นมัดใหญ่ๆอะนะครับสั่นไม่ออกนะครับก็คือมันมันเป็นสูตรนะครับผมถ้าใส่เยอะกว่านี้เสียงก็ไม่ออกนะครับผมถ้าใส่น้อยกว่านี้ เสียงก็ห่างๆควบคุม control ไม่ได้นะครับผมก็คือสูตรผมอะมันก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่ได้หวงหรอกเส้นตอกนะครับผมก็มันมันก็อยากจะบอกว่ามันใส่ได้แค่นี้นะครับผม ใส่ได้แค่นี้ใส่เยอะกว่านี้มันก็เสียงไม่ออกนะครับผมในนี้ติวเม็ดข้าวสารนะ ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ติวนะครับติวธรรมดาติวเส้นแบน นะครับผมสั่นสั่นวิธีการสั่นก็สั่นอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ท่าน นะ นะครับผมประมาณนี้นะครับข้างละยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเส้นนะครับผม ข้างละนะเป็นคู่ละไม่เกินห้าสิบเส้นนะฮะ สำหรับสูตรผมนะ ใส่เยอะกว่านี้เสียงไม่ออกครับเชื่อผม นะครับผมบางคนก็บอกโอ้จานทำเส้นตอกใส่เส้นตอกให้ผมเยอะๆหน่อยใส่ให้มันใหญ่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ มัน เอาไงเลยมันมันมันใส่เพิ่มไม่ได้ครับผมเสียงมันไม่ออกนะครับผมเสียงมันก็ได้แค่นี้สูตรนี้นะครับผม ก็เหมือนกับตอกโทนอะ เห็นไหมผม ลองทำตอกโทนดูก็ถ้าใส่เยอะกว่า สามสิบเส้นขึ้นไปอย่างเงี้ยเสียงก็เริ่มไม่ค่อยออกละ สามสิบสี่สิบเส้นอย่างเงี้ยเสียงไม่ค่อยออกแล้วตอกโทนนะ นะครับผมก็อย่างว่าแหละมันมันมัน มันเป็นสูตรนะครับผมมันเป็นสูตรไม่ได้ ไม่ได้อยากจะขี้ถี่เส้นตอก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับที่เขาว่ากันนะครับผมก็ ก็ก็อยากให้เข้าใจตรงนี้นะครับผมผมไม่ได้แพงดอกเส้นตอกนะครับผม คือถ้าใส่เยอะกว่านี้เสียงมันก็ไม่ออกนะครับผมสั่นยากนะครับผมเพราะว่า ยิ่งไม้หนาหลายๆชั้นเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งแข็งขึ้นแล้วก็ เส้นข้างในมันก็จะสวิงไม่มากนะครับผมเส้นข้างในมันจะสวิงได้น้อยนะครับผมทำให้การสั่นออกมาเสียงมันก็ไม่ค่อยออกนะถ้าใส่เยอะเกินไปนะ ประกาศมาเพื่อทราบนะครับผมแจ้งมาเพื่อทราบนะครับผมสำหรับบางท่านที่บอก ให้เส้นตอกน้อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะเยอะกว่านี้ไม่มีเสียงครับ <laughs> สั่นไม่มีเสียง เคยเห็นที่รดน้ำมนต์หลวงพ่อไหมล่ะ นะครับผมสั่นมันก็ข้างในแน่นติ๊ก มันขยับแต่ใบข้างนอกก็แหละ ที่รดน้ำมนต์หลวงพ่อนะมัดใหญ่ๆเท่าเนี่ย นะครับผมคุณลองมัดดูก็ได้ไม่เชื่อ เอาเส้นตอกมัดข้าวหรืออะไรก็ได้มัดใหญ่ๆเท่าแขนเนี่ย กำขนาดเนี้ย ไปสั่นดูนะครับข้างในไม่กระดิกเลยนะ มันจะกระดิกแต่ชั้นสองชั้นข้างนอกเนี่ยแปะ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 เบาๆนะครับผมเสียงมันไม่ออกจริงนะครับผมก็จึงแจ้งมาเพื่อทราบนะครับ ก็ไม่ได้จะแพงหรอกนะครับเส้นตอกนะ นู่นนะ เยอะแยะมากมายนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเกษตรฮันเตอร์ขอส่งงานก่อนนะวันนี้ นะผมอาจจะไม่ได้โพสต์ส่งงานหรอกวันนี้นะจะโพสต์แค่นี้แหละนะครับผมก็เดี๋ยวไอ้พวกนี้ก็จะไปแจ้งในเพจดีกว่านะครับ โอเคครับผมเซนเตอร์ลาไปก่อนนะครับอ๋อลืมไปสติกเกอร์นะครับแจกเหมือนเดิมนะครับแจกทุกคู่เหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ